สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ตอนประมาณ 5 โมงครึ่งเกือบจะ 6 โมงแลงแล้วนะคะกับอยู่กับน้องคำแพงแกงส้มอยู่ที่ริมชายหาดแม่ลำพึงนะคะ ที่ระยองเนาะที่แรกว่าจะพากันไปที่หาดทรายขาวเนาะแต่ว่าได้ข้ามเรือไปที่เกาะเสม็ดนะคะ FC แต่ว่าพี่พาดเพิ่นว่าบ่อยากขี่เรือนะคะ ก็เลยบ่ไปเนาะก็กลับมาที่หาดแม่ลำพึงเด้อจ้าเนาะพาคำแพงมาเล่นน้ำเล่นทรายชอบมากเพิ่นว่า สนุกจริง ๆ เพิ่นว่านะคำแพงสนุกไหม สนุกจริงๆไหม ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วย โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คำแพงด้วย ของมักเด็กหน่อยเนาะ น้ำใสดีค่ะ FC จ้าเป็นตะเล่นอยู่เนาะ เดี๋ยวทำคลิปแล้วก็จะพาคำแพงเล่นน้ำอยู่ดอก น้ำเป็นตะเล่นค่ะคำแพงหอยหอยเชลล์หอยเชลล์คำแพง หอยเชลล์ตัวใหญ่ นี่ไง หอยตัวใหญ่เลย ยังไม่ตายนั่นน่ะค่ะเนาะกะคลิปนี้แม่เพ่นจะมาเปิดคลิปไว้แล้วก็จะไปเอาแนวทางเนาะฮานอยรวมของสี่เซียนให้กับ FC ทางช่องได้ เอาไปเบิ่งกันนะคะของจะเป็นแนวทางฮานอยรวมของวันที่ 26 นะคะ มื้ออื่นวันเสาร์เนาะก็จะได้ลงแนวทางให้กับ FC ทางช่องได้เบิ่งกันเอาบรรยากาศมาเบิ่งมาให้เบิ่งพร้อมนะคะคลายเครียดเนาะคลายเครียดไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์เนาะก็จะได้กลับไปส่งลูกชายพี่พหัสไปทำงานนะคะมี FC หลายๆคนมาเป็นอย่างคือบ่ให้ลูกเรียนต่อเป็นความสมัครใจของเขาเองเนาะเขาบ่อยากเรียนแล้วเนาะเขาว่าจะออก เขาจะหยุดเรียนตั้งแต่ม.4เนาะค่ะพอเพิ่นให้เรียน พอเพิ่นจะรับผิดชอบเบิดทุกอย่างนะคะ แม่เพิ่นให้หยุดเรียนตั้งแต่ม.4เนาะแต่ว่าพอเพิ่นพี่พหัสเพิ่นบ่ให้หยุดเรียนให้เรียนจบม.6ก่อนค่อยว่ากันนะคะกะเขาก็เรียนจบม.6ให้พ่อเพิ่นแล้วก็เพิ่นอยากเฮ็ดงานแล้วก็เลยบอกพ่อเพิ่นหางานให้พ่อเพิ่นก็หางานให้ตามที่ลูกชายเพิ่นต้องการนะคะอันบ่แม่นเฮาบ่อยากให้ลูกเรียนแน่เนาะเขาเป็นผู้ตัดสินเขาเองบอกแล้วเขาก็ว่าเขาไม่เรียนเนาะอันนี้อย่าดราม่ากันเด้อเนาะค่ะ เราก็เขาโตแล้วไงเนาะเด็กๆเขาโตแล้วเขาตัดสินตัวเองได้ว่าเขาจะทำอะไรต่อ จะทำยังไงต่อเนาะบังคับเขาบ่ได้ดอกคันเฮาสิไปบังคับเขาเขาเรียนก็เรียนบ่ได้คือเก่าเนาะ FC เนาะแม่นก็แม่เพ่นว่าบ่ถ้าเขาบ่อยากเรียนเฮาสิบังคับเขาส่ำใดเขาก็บ่เรียนให้เฮาคือเก่าสมัครเรียนไปก็เสียเงินไปซื่อๆนะคะเนาะเอาที่เขามักเอาที่เขาชอบก็แล้วกันนะคะ เฮาก็บอกเบิดแล้วเนาะ อธิบายให้ฟังหมดแล้วว่า ถ้าเรียนมันก็จะได้ทำงานสบาย แต่ว่าเขาว่าบ่อยากเรียนแล้วก็ปล่อยเขาไปเนาะ เด็กน้อย ขอแค่ให้จบ ม.6 ได้วุฒิ ม.6 มาก็ถือว่าดีแล้ว เขาจะออกตั้งแต่ ม.4 พุ้นละเด้เนาะ เด็กน้อยนะ อ่ะ อันนี้ก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ กะความตัดสินใจของไผของมันนะคะ อ้าว ไอ้ดำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ไอ้ดำ ไอ้ดำ ปอเปี๊ยะครับ สวัสดีครับด้วย โอ้ ทำไมหล่อจังเลย ตัดผมแหม ตามมาจนได้นะ สวัสดีครับก่อน ปาริตา คนสวย เฮ้ย เหมือนสาวญี่ปุ่นเลย ทำไมเธอสวยจังเลยอ่ะ
แต่งหน้าไง
เนอะ เธอสวยมาก เหมือนสาวเกาหลีเลย เหมือนสาวญี่ปุ่นเลย
ไปชมดู
เออ บ่ได้ชมดอก เว้าอีหลี งามอีหลีเนาะ เอามา เดี๋ยวเอาไว้ไปเบิ่งต่อตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนพรุ่งนี้กันต่อนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็ได้วิวสวยๆ งามๆ ธรรมชาติดีๆ งามๆ มาฝากมาต้อนนะคะ เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้รัวๆ ด้วยนะคะ ผู้ใดมักคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ไอ้ดำ <laughs> หยอกเพิ่น <laughs> เล่นแดดหน้าฮ้อนเนาะ ช่วงสงกรานต์จนดำปี๋ๆ เลย นี่เนาะค่ะ FC แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลงานของสี่เซียนเมื่อวานนี้นะคะ ว่าสี่เซียนจะทำผลงานออกมาได้ดีบ่เนาะค่ะ เฮากลับมาเบิ่งผลฮานอยของวันที่ 25 เมื่อวานนี้กันก่อน แล้วค่อยเข้าไปเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 26 เมษา 2568 กันต่อเนาะค่ะ ของสี่เซียนนะคะ คลิปนี้จะเป็นของสี่เซียนเนาะ เฮามาเบิ่งของฮานอยพิเศษบนออกที่ 234 ล่างออก 49 นะคะ ส่วนฮานอยปกติบนออก 177 ล่างออก 47 และฮานอย VIP บนออก 633 ล่างออก 30 เมื่อวานนี้เบิ้ลสองฮานอยเลยเนาะ มาบนหมดเลยเบิ้ล เมื่อวานนี้แนวทางฮานอยรวมของพี่ประหัสนะคะ วิ่งรูด 4 กับ 9 มาทั้งสองตัวนะคะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้ง 4 มาทั้ง 9 ส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ ให้มาสี่คู่เข้าหนึ่งฮานอย เด้งบนล่างเนาะ 43 เลขออก 34 บนของนอยพิเศษ แล้วก็ 49 ตรงๆ ล่างของนอยพิเศษ เมื่อวานนี้เข้าหนึ่งฮานอยเด้งบนล่างนะคะ ส่วนของเซียนอุดรวิ่งรูด 8 กับ 9 นะคะ คำแพงแกงส้มอย่าเดินอ้อมไปอ้อมมา แม่ทำงานอยู่ บ่มีสมาธิ อ่ะ มาเบิ่งของเซียนอุดรเมื่อวานนี้วิ่งรูด 8 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดมา 1 ตัวมาที่ 9 นะคะ จับคู่ให้เข้าอยู่นะคะ 94 เลขออก 49 ล่างของนอยพิเศษเข้า 1 ฮานอยเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 5 รอง 6 แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ มื้อนี้มาลุ้นกันต่อเนาะ ส่วนของเซียนโคราชวิ่งรูด 6 กับ 7 มา 7 ตัวรอง 7 มาบนมาล่างของนอยปกติ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้าเนาะ เฮาได้ผลงานของสี่เซียนแล้วเนาะ กะมาเอาตัวเลขแนวทางของสี่เซียนวันที่ 26 เมษายน 2568 วันนี้กันต่อเลย วันนี้เนาะค่ะ พี่พหัสให้มาฮานอยรวมวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 3 รอง 7 นะคะ จับคู่ให้มีสี่คู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เน้นที่ 38 กับ 39 รองมาก็คือ 78 กับ 79 นั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อวานวิ่งรูดมาทั้งสองตัวเลยเนาะ ส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยเด้งบนล่างนอยแรกเลยนะคะ ส่วนวันนี้ของพี่พหัสวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 3 รอง 7 จับคู่ชุดเน้นให้มี 38 39 แล้วก็ชุดรอง 78 79 เนาะ สี่คู่เหมือนเดิมนะคะ มาต่อที่ของเซียนอุดร สำหรับของเซียนอุดรวันนี้ วิ่งรูดบนล่างให้มา 0 กับ 1 นะคะ จับคู่ก็จะเป็น 02 07 แล้วก็ 12 17 นั่นเองค่ะ แนวทางของเซียนอุดรนะคะ วันนี้ค่ะ สี่คู่เหมือนเดิม วิ่งรูด 0 กับ 1 นะคะ ส่วนเมื่อวานวิ่งรูด 8 กับ 9 9 มาหนึ่งฮานอย จับคู่เข้าที่ 94 เลขออก 49 ล่างของนอยพิเศษหนึ่งฮานอยเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดให้มา <coughs> 0 กับ 1 จับคู่ 02 07 12 17 นั่นเองค่ะ อ่ะ ก็มาแคปหน้าจอเอาของพี่พหัสและเซียนอุดรกันก่อนนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพเขาฝากมานะคะ แล้วก็สุดใจพารวย รอลุ้นกันว่าจะได้บ่ บ่ได้ก็จะได้ลงในกลุ่มให้นะคะ FC บ่ได้ลงคลิปให้ จะลงในกลุ่มให้เด้อจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันส่งมาให้นะคะ มี FC ว่าให้แม่เพ็ญตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าก็ตื่นเนาะค่ะ ถึงจะตื่นแต่เช้า บางเทื่อก็เฮาถ่าของอาจารย์นั้น ถ่าอาจารย์นี้ก็จะได้ลงพร้อมกันจั่งซี้นะ บางเทื่อก็แม่เพ็ญก็บ่อยากเฮ็ดหลายคลิปคือคนอื่นเขาเจ้าเฮ็ดซี้นะ เดี๋ยวจะถามหากันนะ ของเซียนนั่นเซียนนี่ แม่เพ็ญจะรวมกันให้เทื่อเดียวเนาะ คือช่องอื่นเขาเจ้าจะเฮ็ดอัน อาจารย์นี่คลิปหนึ่ง อาจารย์นี่คลิปหนึ่ง มันหลายเกินไปนะ ว่าคลิปมันจะทับถมกันแล้ว จะหายากจั่งซี้นะ เนาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งของเซียนเชียงใหม่กันต่อนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยรวมของเซียนเชียงใหม่ วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 8 รอง 9 นะคะ จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 81 82 83 แล้วก็ 84 ชุดรองก็จะเป็น 91 92 93 แล้วก็ 94 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของเซียนเชียงใหม่วันนี้นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะของเซียนเชียงใหม่ วิ่งรูดเด่น 5 รอง 6 หลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ เมื่อวานนี้หลุด วันนี้แก้มือให้ได้เด้อจ้ะเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 8 รอง 9 นะคะ วันนี้ชุดเน้น 81 82 83 แล้วก็ 84 ชุดรอง 91 92 93 และ 94 นั่นเองค่ะ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดมาปิดคลิปด้วยของเซียนโคราชกันนะคะ สำหรับของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 1 รอง 3 จับคู่ให้มี 31 32 38 11 บ่แม่นเนาะ 12 13 18 แล้วก็จะเน้นให้ที่ 12 13 กับ 18 นะคะ ของเซียนโคราชวันนี้ ส่วนเมื่อวานนะคะ เซียนโคราชวิ่งรูดมาอยู่นะคะ มาหนึ่งตัว แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ เมื่อวานนี้ วันนี้เอาคืนแก้คืนค่ะ เซียนโคราชวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 1 รอง 3 เนาะ วันนี้เนาะ จับคู่ให้ชุดเน้นก็จะมี 12 13 18 ชุดรองก็จะเป็น 31 32 และ 38 นะคะ ของเซียนโคราชค่ะ อ่ะ ครบจบสี่เซียนนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้รัวๆด้วยนะคะ <coughs> แคปหน้าจอเด้อจ้ะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้าว่าของตาปากน้ำโพกับสุดใจพารวยมาช้า แม่เพ็ญก็จะได้ลงแค่ในกลุ่มในไลน์ให้เนาะ แต่บ่ได้ลงคลิปทางยูทูบให้เด้อจ้ะเนาะ ส่วนผู้ใดที่รอเลขล่างของพ่อเกรียงนะคะ เลขล่างของพ่อเกรียงมาแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าแม่เพ็ญยังบ่ทันได้ลงคลิปให้นะคะ บ่มีเวลาลงคลิปให้ เดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้ มื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นว่างๆเนาะ มื้ออื่นวันอาทิตย์บ่มีลาวก็จะได้ลงให้นะคะ FC ล่างอย่างเดียวของพ่อเกรียงนะคะ วิ่งรูดแม่นๆนะคะ หลักหน่วยเป็นหลักหน่วย หลักสิบเป็นหลักสิบนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งนำกันนะคะ FC สำหรับคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืม ผู้ใดอยากจะสั่งตำไทยตำลาวนะคะ แซ่บๆนัวๆก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ ร้านนี้เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ FC เนาะ ฝากด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ